จากที่ผมได้ทิ้งโจทย์อสมการเอาไว้นะครับ เมื่อ 2 วันก่อนก็คือเป็นอสมการยกกำลังสองครับ โจทย์มีว่า x บวก1และก็ x ลบ2มากกว่า 0 จงแก้ปัญหาอสมการนี้ครับ โจทย์นี้นะครับ ถ้าใคร ไปไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจหรอก หลักการทำนะครับ ก็ มีโอกาสมากกว่า0นะครับ2ครั้งนะครับ ครั้งที่1นะครับก็คือกรณีที่ x บวก1มากกว่า0นะครับ และอีกกรณีหนึ่งก็คือ x ลบ2มากกว่า0ครับ แล้วมัน เหลือแค่วงเล็บเดียวได้เพราะอะไร ก็เพราะว่าการย้ายข้างไงครับ มันเกิดการย้ายข้างได้ โอกาสเป็นไปได้2ครั้ง ครั้งแรกนะครับก็คือว่า x ลบ2ย้ายไปทางขวาครับ มันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็เหลือ0ครับ นะครับ มันก็จะได้ x บวก1มากกว่า0ถูกป่ะ และ ความเป็นไปได้ในกรณีที่2ก็คือ x บวก1มันย้ายไปทางขวาครับ พอ x บวก1ย้ายไปทางขวา มันก็เป็น0นะครับ มันก็เหลือเพียง x ลบ2มากกว่า0โอเคไหม ทีนี้ แก้อสมการของแต่ละ ส่วนก่อนนะครับ ส่วนแรกก็คือ x บวก1มากกว่า0เมื่อแก้อสมการไปแล้วจะได้ x มากกว่าลบ1ครับ ส่วน x ลบ2มากกว่า0เมื่อแก้อสมการไปแล้วจะได้ x มากกว่า2นะครับ โดยในแต่ละ ชุดนะครับที่เกิดการ ย้ายไปเนี่ยนะครับ เขียนเป็น เส้นจำนวนได้ไงครับ ก็คือลบ1นะครับ ส่วน x มากกว่าลบ1หมายความว่าอะไร หมายความว่าที่จุด นะครับตำแหน่งลบ1เนี่ยยกเว้นไว้นะครับ x จะมากกว่าลบ1เป็นต้นไปนะครับ จนถึง infinity นะครับ โอเคไหมครับ ส่วน x มากกว่า2หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าที่ตำแหน่ง2นะครับ นี่นะครับ x มากกว่า2ก็ยกเว้น2ใช่ไหม มากกว่า2เป็นต้นไปนะครับ ก็ฝนไป ครับจนถึง infinity โอเคป่ะ ทีนี้เรามาดู ว่ามันเกิดการทับซ้อนกันของเส้น จำนวนทั้ง2อันยังไงนะครับ อย่างแรกครับลบ1นะครับ ผมลากเส้นยาวๆ ครับลากเส้นยาวๆอันนี้เป็น infinity แล้วนะครับ ตรงนี้คือลบ1ครับ และตรงนี้คือ2นะครับก็แน่นอนครับขวาก็จะมากกว่าทางซ้ายอยู่แล้วนะครับถูกต้องไหมนะครับมาปุ๊บเราก็ไม่ต้องกังวลเลยครับเราก็ ไม่ต้องฝนทึบนะครับเพราะมันยกเว้น1กับ2นะครับ การที่1เนี่ยนะครับลบ1นะครับ มันแปลว่าทางขวามือมันเป็นจริงใช่ไหมครับฉะนั้น ทาง ขวามือของลบ1เนี่ย มันก็คือบวกหมดเลยนะครับที่ผม ได้ทึบไว้ในขณะที่2ครับ มันก็เริ่มที่2ใช่ไหมครับส่วนทาง ซ้ายมือมันก็จะ ไม่ฝนใช่ไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับดังนั้น บริเวณ2ไปจนถึง infinity นะครับมันคือ เป็นจริงนะครับก็คือบวกกับบวกนะครับดังนั้นเราก็ฝน นะครับบวกกับบวกเป็นบวกใช่ไหมครับส่วนตรงกลางนะครับระหว่างลบ1ถึง2เห็นไหมครับว่าอันนี้มันคือค่าบวกส่วนอันนี้มันคือค่าลบแล้วเป็นลบของ2ซึ่งไม่เป็นจริงเห็นไหมครับมันเป็นลบ ดังนั้นระหว่างตรงนี้ก็จะไม่ต้องฝนครับและ ซ้ายสุดครับ มันเป็นลบใช่ไหมครับและตรงนี้ก็เป็นลบเพราะมันเป็นด้านซ้ายมือของลบ1และด้านซ้ายมือของ2ลบจะลบเป็นบวกครับเราก็สามารถฝนได้ นะครับ ก็ทำให้หลายท่านหายข้อสงสัยในการทำโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับ
และทีนี้นะครับ ผมจะขอ ขยายความนะครับเพื่อตอบคำตอบนะครับ ในขณะนี้นะครับเราก็จะ เหลือเพียงนะครับ บริเวณที่เราสนใจนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับวาดเป็นเส้นให้มัน ชัดๆนะครับก็คือ เส้นที่ผมได้ทำไว้นะครับ แบบนี้ครับ เอาเส้นให้มันตรงๆนะ ครับ โดยที่ ช่วงแรกครับก็คือลบ1นะครับ ไปจนถึง infinity ใช่ไหมครับลบ infinity และอีกช่วงหนึ่งก็คือ2นะครับไปจนถึง บวก infinity แต่ผมไม่เติมบวกนะตรง infinity เดี๋ยวมันจะเส้นมันจะทับเละนะครับเอาอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมใช้ปากกาสีแดงนะครับ เพื่อ ตอกย้ำนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไป นะครับเอาที่บริเวณลบ infinity ถึงลบ1ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ลบ infinity ถึงลบ1นะครับ มันก็จะมีลักษณะของ เครื่องหมายแบบนี้ใช่ไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องไปฝน ตรงตำแหน่งลบ1นะครับและเราก็ ลากไปเลยจนถึง infinity นะครับ นี่นะครับ ดังนั้นนะครับจาก ทักษะที่เรามีมานะครับ มันก็คืออะไรครับ x ใช่ไหมครับ x นั้นมีค่าน้อยกว่า -1 ถูกต้องไหมครับ นี่คือ คำตอบ ด้านซ้ายมือนะครับ ต่อมาครับด้านขวามือนะครับจาก2ถึง infinity นะครับเหมือนเดิมครับ ผมขอฝน นะครับไม่ฝนสิ ยกเว้น2นะครับยกเว้น2นะผมก็ล้อมรอบวงกลมไว้นะครับ ผมก็ เน้นนะครับตรงนี้นะครับไปนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะเครื่องหมายแบบนี้คืออะไรครับลักษณะแบบนี้ก็คือ x มากกว่า2ครับ ดังนั้นนะครับจากทั้ง ซ้ายมือและขวามือที่ผมได้ทำนะครับก็คือ x น้อยกว่า -1 และ x มากกว่า2นะครับ ก็เป็นคำตอบนะครับ x น้อยกว่า -1 นะครับ หรือ x มากกว่า2ครับ นี่คือคำตอบของข้อ1นะครับที่เราได้ทำครับผม ต่อไปก็จะเป็นข้อ2ครับ